สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน LINE พิมพ์ @KWANFCB @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียก่อติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม 2564 นะครับก็ติดตามเรื่องราวของสโมสรกันเหมือนเดิมครับวันนี้พระเอกประเด็นใหญ่ในคลิปข่าววันนี้นะครับก็เป็นโจน ลาปอร์ต้าครับที่ได้รับการเปิดตัวแต่งตั้งเป็นประธานสโมสรคนใหม่อย่างเป็นทางการเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับกับบทสัมภาษณ์เป็นสุนทรพจน์นะครับยาวนานกว่า 30 นาทีโอ้โหนะต้องบอกว่าพูดถึงหลายๆเรื่องครับและแน่นอนครับเรื่องที่สื่อหยิบยกเอามาเป็นประเด็นมากที่สุดเนี่ยก็คือสิ่งที่ลาปอร์ต้าสื่อไปถึงลิโอเนลเมสซี่ที่เดินทางมาเป็นสักขีพยานในงานเมื่อวานนี้ด้วยนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ที่ยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางในการรั้งตัวเมสซี่ให้อยู่กับทีมต่อไป แฟนบาร์ซ่าทุกคนเนี่ยโอ้โหพอได้อ่านหรือว่า ได้ฟังบทสัมภาษณ์นี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าซึ้งกินใจแล้วแบบน้ำตาไหลซึมมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันนะบทสัมภาษณ์ของลาปอร์ต้าวันนี้ผมสรุปมาให้ครบทุกเรื่องราวไม่มีพลาดไม่มีตกหล่นแน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ ใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง LINE @CTH123 หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศมียาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยแล้วก็ยาถ่าย123ช่วยขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้รวมไปถึง บริษัทรับทำความสะอาดแบบครบวงจร White Maids and White Bright นะครับเป็นบริษัททำความสะอาดใหญ่หรือว่าทำความสะอาดก่อนเข้าอยู่เป็นรายชั่วโมงหรือรายครั้งในราคาที่ใครๆก็สามารถใช้บริการทำความสะอาดได้แม่บ้านของที่นี่นะครับรับประกันเลยว่ามีการผ่านการคัดสรรจากเจ้าหน้าที่มีการตรวจประวัติอาชญากรรมทุกครั้ง ปลอดภัยแน่นอน มีให้บริการในกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา พัทยา ชลบุรี พื้นที่ใกล้เคียงค่าบริการแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันนะครับ สอบถามก่อนได้ แล้วก็เจ้าของเนี่ยเป็นแฟนบาร์ซ่าด้วยนะ ให้บริการด้วยความจริงใจนะครับ แล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียเนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยังไงก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ติดต่อได้ที่รายละเอียดในภาพเลยนะครับ นะครับก็เมื่อคืนนี้ครับเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับงานเปิดตัวประธานสโมสรคนใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งอย่างโจน ลาปอร์ต้านะก็ทำหน้าที่อย่างเป็นทางการแล้วนะพิธีเนี่ยจัดขึ้นที่สนามคัมป์นูนะครับตามเวลาบ้านเราก็ประมาณเที่ยงคืนนิดๆครับเที่ยงคืน 20เนี่ยเขาก็เริ่มยิงสัญญาณถ่ายทอดสดแล้วนะเมื่อวานหลายๆคนน่าจะดูอยู่ผมก็ดูแค่ช่วงต้นๆนะครับพอถึงช่วงกลางๆก็ไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะดึกพอสมควรแต่ก็ตื่นมาเนี่ยก็เริ่มเลยครับเริ่มหาเลยว่าโหลาปอต้าพูดอะไรบ้างแล้ว สปีชหรือว่าสุนทรพจน์นะครับที่ลาปอต้าพูดต่อหน้าสักขีพยานที่เดินทางมาในงานเนี่ย ประมาณ300คนนะมีไล่ตั้งแต่เป็น สมาชิกของสโมสรนะนักเตะปัจจุบันแล้วก็อดีตนักเตะรวมไปถึงบุคลากรผู้เกี่ยวข้องหลายๆคนเมื่อวานนี้ก็เดินทางกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาร่วมฟังคือเชื่อไหมครับว่าสื่อเนี่ยบอกว่าการกล่าวสุนทรพจน์ของลาปอต้าในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงที่ เหมือนกับมนต์สะกดให้กับคนที่อยู่บนอัฒจันทร์เนี่ย300คนเนี่ย นะโอ้โหนั่งฟังกันแบบ มีสมาธิแบบเงียบกริบเลยเขาบอกว่าการพูดของลาปอต้าเนี่ยนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังมากๆถึงสิ่งที่ต้องการจะสื่อออกมาหลายๆอย่างเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเขาที่อยากจะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้จริงๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมาฟังบทสัมภาษณ์ทั้งหมดกันด้วยนะครับก็อย่างที่ในภาพเห็นนี่ก็ไล่เรียงกันไปนะอย่างที่เปิดมาเนี่ยก็มีบุคลากรต่างๆคนสำคัญในวงการแล้วก็ ตัวแทนของฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยนะครับก็นำมาโดยโรนัลด์คูมัน ผู้จัดการทีมแล้วก็กัปตันทีม3จาก4คนนะก็มีลีโอเนลเมสซี่เคราร์ดปิเก้เซจี้โรเบโตนะจะขาดแค่เซกิโอบุเซตคนเดียวที่ไม่ได้มาแล้วก็อดีตประธานนะครับที่ ยังอยู่แล้วก็สะดวก ที่จะเดินทางมาได้นะซานโดโรเซลโจเซฟมาเรียบาโตเมลก็เดินทางมาด้วย นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น นะมีแพทริกไคเวิร์ดนะโจอันกาสปาร์ตนะอดีตประธาน นะครับแล้วก็ผู้ลงสมัคร นะวิกเตอร์ฟอนโทนี่เฟรซ่านะก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ยลาปอต้าก็ ทักทายนะคนที่มาในงานทุกๆคนนี่ครับบรรยากาศก็ค่อนข้างเป็นกันเองอยู่ นี่ นะครับอ่ะโอเคทีนี้ประเด็นแรกก่อนเลยเริ่มต้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือเรื่องราวบทสัมภาษณ์ที่ลาปอต้าพูดถึง เลโอหรือว่าลิโอเนลเมสซี่นะครับก็มีการเดินไปสวมกอดกันโอ้โหเป็นภาพที่สื่อบอกว่าเห็นแล้วแบบ รู้สึกซึ้งใจนะครับแล้วได้เห็นรอยยิ้มของเมสซี่เนี่ยทะลุ นะใส่หน้ากากอยู่แต่คือรู้เลยว่าใต้หน้ากากเนี่ยยิ้มแน่นอนกับการที่ได้เจอกับโจนลาปอต้าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ต้องอย่าลืมนะครับว่าลาปอต้าคือประธานสโมสรที่ เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเมสซี่ในตอนที่เขาเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานสมัยแรก เป็นคนที่เซ็นสัญญาอาชีพกับเมสซี่เลยนะก็คือคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเมสซี่มากๆนะครับทีนี้สิ่งที่ลาปอต้าให้สัมภาษณ์ ลาปอต้าบอกว่า ผมเนี่ย จะพยายามทำทุกวิถีทางที่สามารถทำได้เพื่อโน้มน้าวเมสซี่ให้อยู่กับทีมต่อไป เราจะพยายามเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีที่สุด และต้องขอโทษเมสซี่ด้วยนะที่ผมต้องบอกกับคุณเนี่ยต่อหน้าทุกคนที่อยู่ที่นี่แต่คุณก็รู้ว่าผมเนี่ยรักคุณมากขนาดไหนเลโอเราเนี่ยอยากให้คุณอยู่ที่นี่มากๆถ้าเกิดสนามแห่งนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยแฟนบอล แน่นอนคุณจะรู้ถึงบรรยากาศที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถย้ายทีมได้เลยมันจะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น นะเดี๋ยวเราจะมีการตัดสินใจร่วมกันแล้วผมสัญญาเอาไว้ตรงนี้เลยผมจะพยายามสุดความสามารถเพื่อรั้งเมสซี่เอาไว้กับทีมต่อ แล้วจังหวะที่ลาปอต้าพูดนะครับกล้องเนี่ยก็พยายาม close up ไปที่หน้าของเมสซี่แล้วผมเห็นภาพแล้วเนี่ยโอ้โหแบบ ดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เห็นนะ ลาปอต้าก็พูด นะแล้วก็ อันนี้คือพยายามทำทุกอย่างเขาบอกว่าพยายามจะทำทุกอย่าง เพื่อให้เมสซี่ได้อยู่ต่อแล้วสีหน้าก็ยิ้มแล้วก็ชี้ไปที่เมสซี่นะครับกล้องจับมา close up ใบหน้าเมสซี่ คือรู้ว่ายิ้มครับ รู้เลยว่ายิ้มอยู่คือแววตามันออกกับประโยคที่ลาปอต้าพูดออกมานะครับพอเห็นแล้วก็รู้สึกตื้นตันนะคือมันเริ่มมีความหวังว่า เมสซี่เนี่ยอาจจะตัดสินใจอยู่กับบาร์ซ่าต่อ หรือ อาจจะเป็นไปได้ที่ จะอยู่ไปจนแขวนสตั๊ด กับบาร์ซ่าตลอด สโมสรเดียวตลอดอาชีพมันเริ่มมีความหวังมากยิ่งขึ้นกับการที่เราได้เห็นบรรยากาศต่างๆเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิด เมสซี่มีความคิดว่าเขาจะย้ายทีมแน่ๆแล้วเนี่ย บรรยากาศมันจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็นอารมณ์แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมากกว่าแต่เนี่ยคือเราได้เห็นสิ่งที่เราได้เห็นภาพที่มันออกมาจากสื่อ ทุกคนปรบมือ เมสซี่ยิ้มด้วยแววตาด้วยสีหน้าของเขา นะครับนำทุกอย่างมาประกอบกันอันนี้คือไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองนะเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มาอารมณ์ประมาณว่าแบบโอ้โหเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่คือผมดูจากบริบท ของ งานที่เกิดขึ้น นะแล้วพอเห็นบางสื่อขึ้นพาดหัว เอาบทสัมภาษณ์ลาปอต้ามาขึ้นนะบอกว่า เมสซี่คุณก็รู้ว่า คุณไม่มีทางย้ายไปไหนได้โอ้โหกลายเป็นว่า ขึ้นพาดหัวให้คนมาด่าลาปอต้ามาด่าสโมสรอีกนะครับถ้าเป็นผมผมจะขึ้นพาดหัวเลย แถลงการแรกลาปอต้าผมรักเมสซี่สุดหัวใจผมจะพยายามทำทุกอย่างให้เมสซี่อยู่ต่อ นี่คือพาดหัวของผมนะแต่ผมเห็นบางสื่อแล้วแบบโอ้โหรู้สึกจี๊ดใจแทน นะครับก็ติดตามดูต่อนะสื่อบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้พอสิ้นสุด นะงานแถลงนี้แล้วเนี่ยลาปอต้าจะมีการนัดพูดคุยกับคุณพ่อ นะฮอเก้เมสซี่นะเพื่อ เจรจาเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่นะจากการเปิดเผยของสื่อ El Confidencial นะครับก็เป็นสื่อ ที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านการเงินเป็นสื่อใหญ่ของสเปนเนี่ยเขาบอกว่า บาร์ซ่า มีความหวังนะว่าเมสซี่เนี่ยจะตกลง ยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงเนี่ย 30% นะเพื่อเป็นการขยายสัญญา ตลอดชีพ นะครับคือลาปอต้าเนี่ยต้องการที่จะยื่นสัญญาให้เมสซี่ว่าอยู่ ไปจนตลอดชีพเลยจนแขวนสตั๊ดเลยแต่ขอแลกกับการที่ให้เมสซี่เนี่ยลดค่าเหนื่อยลง 30% นะซึ่งจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าก็ยังตอบไม่ได้นะครับต้องรอดูกันต่ออ่ะอันนี้คือ part ของเมสซี่นะผ่านพ้นไป นะครับทีนี้ อีกหนึ่ง part ละกันก็คือ โรนัลด์คูมัน นะครับลาปอต้าก็พูดถึงโรนัลด์คูมันด้วยเขาบอกว่า คูมันคุณเนี่ยรู้อยู่แล้วนะ ว่าคุณเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากคณะกรรมการบริหารชุดนี้ สิ่งที่เราเห็นตลอดเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่คุณเข้ามาดำรงตำแหน่งเนี่ย คือเราได้เห็นแล้วว่าทีมกำลังมีการปรับปรุงแล้วเราก็มีความสุขนะเราหวังว่าทีมชุดนี้จะเติบโตขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจแก้ปัญหาทางการเงินได้เมื่อไหร่เราจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้เรายังคงมีความหวังที่จะสามารถคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนแล้วโกปาเดเลได้ด้วย นะครับ ก็ดูจากบทสัมภาษณ์เป็นอันชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่มีการปลดคูมัน น่าจะได้อยู่คุมทีมต่อจนครบสัญญาในปี 2022 แล้วหลังจากนั้นจะเป็นใครก็ค่อยว่ากันไปยูเลียนนาเกลส์มันของเอเบไลซิกไหมหรือจะเป็นชาบีเอร์นันเดสเป็นเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันลาปอต้าชัดเจนแล้วว่าเขาจะอยู่กับโรนัลด์คูมัน นะครับเป็นอันเข้าใจตรงกัน แล้วทีนี้ หลังจาก ลาปอต้าออกมายืนยันแบบนี้นะครับว่าคูมันน่าจะได้คุมทีมต่อในซีซั่นหน้ามันก็เลยถูกจับไปเชื่อมโยงกับเป้าหมายที่คูมันต้องการ นะสื่ออันนี้เป็นการเปิดเผยจาก ทางสื่อสเปนหลายๆสำนักนะครับโดยเฉพาะนักข่าวอย่างอัลเฟรโด มาร์ติเนส นะเขาก็ ออกมารายงานเขาบอกว่า โรนัลด์คูมันเนี่ย มีการติดต่อไปหาเมมฟิสเดอปายเมื่อประมาณสัก2สัปดาห์ที่แล้วเพื่อบอกกับเดอปายว่าอย่าเพิ่งไปเซ็นสัญญากับทีมอื่นนะ รอเราก่อน นะเดี๋ยวชัดเจนเมื่อไหร่ว่าผมจะได้คุมบาร์ซ่าต่อในซีซั่นหน้าเนี่ย ผมจะบอกให้บอร์ดบริหารไปเซ็นสัญญาคว้าตัวคุณมานะครับสื่อมีการยืนยันว่าคูมันทำการติดต่อกับเดอปายจริงๆเนื่องจากความต้องการของคูมันเนี่ยอยากจะได้เดอปายเข้ามาเสริมเป็นตัวเลือกในเกมรุก ในขณะที่กรณีของ เซคิโอ กุนอาเกโรนะครับสื่อก็บอกว่าบาร์ซ่ายังไม่ปิดโอกาสในการคว้าตัวกุนอาเกโรมาร่วมทีมเช่นเดียวกันแต่ความตั้งใจของคูมันเนี่ยคืออยากจะได้เดอปายก่อนเพราะว่าเล็งมานานแล้วแล้วก็เคยร่วมงานกันที่ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับส่วนกุลเนี่ยต้องรอก่อนว่าถ้าเกิดปล่อยมาตินเบรดเวตออกไปก็จะทำการซื้อกุนอาเกโรมา นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดบาร์ซ่าปล่อยเบรดเวตบาร์ซ่าอาจจะเอาทั้งเดอปายและกุนอาเกโรทั้งสองคนเลย นะครับเอามาเติมเต็มแนวรุกของทีม อันนี้เป็นการเปิดเผยจากสื่อ นะซึ่งเดี๋ยวรอติดตามดูกันต่อก็ถูกจับไปเชื่อมโยงส่วนฝั่งของลียงเนี่ยเขาก็ยังมีความหวังนะว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเดอปายได้เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยผมไปเห็นบทสัมภาษณ์ของชองมิเชลโอลาสซึ่งเป็นประธานสโมสรของลียงเขาออกมาบอกว่าถ้าเกิดลียงได้แชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสในซีซั่นนี้เนี่ย พวกเขาน่าจะมีความหวังในการลุ้นต่อสัญญาฉบับใหม่กับเดอปาย นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้การเจรจาขยายสัญญายังไม่มีความคืบหน้าบาร์ซ่าก็ยังมีลุ้นอยู่แล้วถ้าเป็นไปตามที่แหล่งข่าวเปิดเผยมานะ ว่าคูมันติดต่อไปหาเดอปายจริงๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะมาเป็นนักเตะของบาร์ซ่าเพราะว่าเรื่องของรายละเอียดค่าเหนื่อยระยะสัญญา นะรายละเอียดส่วนตัวเนี่ย เดอปายตกลงเอาไว้กับบาร์ซ่าตั้งแต่บอร์ดบริหารชุดเก่าแล้ว นะครับเรื่องของสัญญาส่วนตัวไม่มีปัญหาตอนนี้เหลือแค่ทั้งสองสโมสรพูดคุยกันแล้วก็การตัดสินใจของตัวเดอปายแค่นั้นเองอ่ะเป็นอันชัดเจนนะบาร์ซ่าอาจจะเอาแนวรุกทั้งสองคนเลยขึ้นอยู่กับว่าจะปล่อยมาร์ตินเบรดเวตออกไปหรือเปล่า นะครับทีนี้ มาดูบทสัมภาษณ์อื่นๆนะในสุนทรพจน์ของลาปอต้ากันหน่อยเราจะได้รู้ความคิดได้รู้แนวทางได้รู้สิ่งต่างๆที่ลาปอต้าอยากจะเข้ามาทำในฐานะประธานสโมสร ลาปอต้าบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วคนที่อยู่รอบข้างตัวผมเนี่ยก็รู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่คิดบวกอยู่เสมอ อย่างที่โยฮันคราฟได้บอกเอาไว้มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้อนาคตผมอยู่กับปัจจุบัน ผมต้องการเผชิญหน้ากับเวทีใหม่นี้ที่บาร์เซโลนาด้วยความกล้าหาญและความ อ่อนน้อมถ่อมตน ผมเนี่ย มีช่วงเวลาที่ดีตอนที่ผมดำรงตำแหน่งสมัยแรกแต่ผมจะไม่เอามันมาเป็นเครดิตส่วนตัว นะผมจะไม่ท้าวบุญคุณผมจะเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ นะผมเนี่ยเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสดงความกล้าหาญ ให้กับคนที่เราร่วมงานด้วย ผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่โหวตให้กับผม นอกเหนือจากนั้นผมอยากขอบคุณโทนี่เฟซ่าขอบคุณวิกเตอร์ฟอนที่มาอยู่ที่นี่ด้วยพวกเขาทำให้บาร์เซโลนาเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้มีวันนี้ มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าเราจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้หลายสิ่งหลายอย่างผ่านพ้นไป หลายปีที่ผ่านมามีทั้งขึ้นและลง เกี่ยวกับสถานการณ์ของสโมสรมีทั้งขึ้นขึ้นลงลงแต่ผมเนี่ย ผมชอบที่จะอยู่กับสิ่งดีๆอยู่เสมอ นะผมพยายามที่จะลืมเรื่องอดีตเรื่อง ภัยพิบัติเรื่องความล้มเหลวที่เกิดขึ้นกับสโมสรแต่ว่าผมอยากจะก้าวเดินต่อไป นะ พร้อมกับสิ่งที่ดีๆที่มีอยู่ตอนนี้ผมขอขอบคุณนักเตะทุกคนที่เดินทางมาร่วมงาน ในวันนี้พวกคุณเนี่ย คือคนที่สร้างความสุขให้กับแฟนบอลได้ ผมอยากจะบอกพวกเขาว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเอาป้ายบิลบอร์ดของตัวเองเนี่ย ไปวางไว้หน้าสนามซานติอาโกบาร์นาเบล นั่นแหละคือสิ่งที่ผมทำเพื่อผู้คนผมอยากจะเจอพวกคุณอีกครั้งหนึ่ง ผมเข้ามารับตำแหน่งนี้ด้วยความถ่อมตนและความกล้าหาญเรามีความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าผมอยากจะมอบความสุขกลับคืนให้บาร์เซโลนามันเป็นสิ่งพื้นฐานที่ผมอยากจะทำมากที่สุด คุณ พูดถึงนักเตะในทีมทุกคนคุณจะได้เห็นประธานสโมสรที่อยู่เคียงข้างคุณ ผมจะคอยสนับสนุนและคอยปกป้องคุณในเวลาเดียวกัน เราต้องรักนักเตะของเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่แฟนบอลไม่สามารถเข้ามาในสนามได้ ผมขอปรบมือดังๆให้กับ ผู้เล่นที่สนับสนุนพวกเราขอบคุณมากๆผมอยากจะบอก บุคลากรคนงานทุกคนในสโมสรเลยว่าผมขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ก่อนที่ผมจะชนะการเลือกตั้งทุกคนให้ความช่วยเหลือผมมาอย่างดีเราจะมีการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเราจะสร้างทีมให้ยอดเยี่ยมมากที่สุดผม เชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอล ไม่มีใครกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงและแน่นอนเราจะทำให้บาร์เซโลนากลับมาประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ให้ได้ นะ นักเตะในทีมของเราเนี่ยคุ้นเคยกับการคว้าชัยชนะและอยู่ในระดับที่สูงเราเป็นสโมสรที่ได้รับการชื่นชมในแนวทางการเล่น และก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานยิ่งไปกว่านั้นเราเป็นทีมที่มีระบบอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งซื้อใจแฟนบอลทั่วโลก เสาหลักที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของบาร์ซ่านั่นก็คือศูนย์ฝึกลามาเซีย ผมเนี่ยยังจำได้อยู่เสมอนะคำพูดของโจนกัมเปหนึ่งในผู้ก่อตั้งสโมสรบาร์ซ่าที่เคยพูดเอาไว้ผมนับถือโจนกัมเปมากๆเพราะในอดีตเขาคือคนที่ช่วยให้บาร์ซ่ารอดพ้นจากสถานการณ์เศรษฐกิจอันซับซ้อนมาได้ คำกล่าวอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจ ในโจนกัมเปมากที่สุด เขาเคยพูดเอาไว้ว่า คุณลองจับไปที่โลโก้ของสโมสรดูสิแล้วคุณจะได้ยินเสียงหัวใจของคุณเต้นอยู่ใต้นั้นเสมอ โลโก้ของสโมสรบาร์เซโลนาจะเป็นสิ่งที่ปกป้อง หัวใจคุณเป็นเหมือนโล่ที่เคยคอยปกป้อง ให้คุณรู้ว่าหัวใจคุณเนี่ยยังคงเต้นอยู่ในตัวคุณเสมอ นะครับ โอ้โหเจอประโยคนี้เข้าไปผมแบบสะอึกเลย <laughs> จับไปที่โลโก้ของสโมสรเนี่ยแล้วคุณจะ ได้ยินว่าหัวใจคุณเนี่ยยังเต้นอยู่เสมอเป็นสิ่งที่คอย เหมือนโล่คอย ปกป้องหัวใจคุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือความหมายที่แท้จริงของบาร์เซโลนาโอ้โหแม่งแบบ นะอ่ะต่อนะครับลาปอต้าบอกว่าลามาเซียเป็นเครื่องการันตีความสามารถด้านกีฬาและเศรษฐกิจของสโมสรกุญแจสำคัญที่สุด นั่นคือการทำงานการทำงานการทำงาน work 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 และต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นคือสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด บาร์ซ่าเป็นมากกว่าสโมสรเราเป็นตัวแทนของกาตาโลเนีย ในโลกนี้พูดถึงบาร์ซ่าว่าเป็นสโมสรจากกาตาลัน เราต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจของสโมสรให้กลับมาแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกครั้งหนึ่ง ฤดูกาลนี้เรายังไม่หมดหวังเราสามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าและแชมป์โกปาเดเลได้ เราโชคดีมากที่มีมูลนิธิบาร์ซ่า ตอนนี้ทีมงานของผมเนี่ย มีลาฟายุสเตเขาเป็นผู้อำนวยการของมูลนิธินี่แหละ และแน่นอนว่าเราจะพยายามเอายูนิเซฟกลับมาอยู่บนหน้าอกเสื้อของเราอีกครั้งหนึ่ง นะผมจะพยายามรวมผู้คน ที่อยู่กันทั่วโลกเนี่ย เอามาประกอบกันเป็นบาร์เซโลนา เราเนี่ยต้องสู้ เพื่อการเปลี่ยนแปลง เราต้องคิดถึงยุคหลังจากที่โควิดระบาดด้วยเราจะต้องปกป้องศักดิ์ศรีต่อสู้ กับความ อดอยากเป็นที่พึ่งของผู้คน เพราะ เราเป็นมากกว่าสโมสรเราต้องช่วยเหลือเด็กๆยากจนเราต้องช่วยเหลือสังคมไม่ใช่แค่ทำเรื่องของกีฬาอย่างเดียว ความเสถียรภาพเป็นกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จของผมความมั่นคงคือกระดูกสันหลังของสโมสร ความตั้งใจของผมเนี่ยคือผมอยากจะเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง ผมบอกว่าผมเนี่ยมีความเชื่อมั่นอยู่เสมอมันถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และผมเนี่ยจะปกป้องสโมสรในทุกที่ที่เราต้องทำต่อต้านใครก็ตามที่จะเข้ามาโจมตีเราไม่หวังดีต่อเราเราจะกำจัด บุคคลเหล่านั้นออกไป ผมจำได้เมื่อหลายปีก่อนที่คัมนูตอนที่ผมได้เป็นประธานสมัยแรก ผมมองไปที่คุณพ่อของผม คุณพ่อของผมเนี่ยน้ำตาไหลลินออกจากดวงตาไหลอาบแก้มทั้งสองข้างในระหว่างที่ผมเนี่ยเข้ารับตำแหน่ง มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆแต่ตอนนี้ คุณพ่อของผมไม่อยู่แล้วผมอยากจะบอกกับท่านว่า ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดตอนนี้บนโลกใบนี้หรือไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ได้โปรดเถอะพ่อช่วยเป็นกำลังใจให้ผมอีกครั้งหนึ่งช่วยให้ผมเนี่ยสามารถทำหน้าที่ของผมได้ดีเท่ากับตอนที่ผมได้เป็นประธานสมัยแรกด้วยเถอะ ขอบคุณทุกคนที่มาในงานบาร์ซ่าจงเจริญกาตาลุญญาจงเจริญปิดท้ายด้วยการมองขึ้นบนท้องฟ้าพูดถึงพ่อ แล้วก็น้ำตาไหลโอ้โหแม่งเป็นแบบสุนทรพจน์ที่แบบ คือต้องดูครับต้องดูถ่ายทอดสดนะเดี๋ยวพูดก็จะหาว่าแบบมานั่งอวยกันเปล่าๆต้องดูแล้วคุณจะได้รับรู้ถึงบรรยากาศที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง นะครับผมไม่รู้ว่าการเข้ามาของลาปอต้าจะทำได้ดีขนาดไหนผมไม่รู้ว่าเขาจะรักษาสัญญาที่เคยพูดเอาไว้ตอนหาเสียงเลือกตั้งได้หรือไม่แต่ผม รู้ และเชื่อมั่นว่าชายคนนี้คือคนที่รักสโมสรบาร์เซโลนาอย่างแท้จริง นะครับรอติดตามผลงานของเขาตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะดีหรือจะร้าย เราแค่คาดหวังว่าเราอยากจะเห็นสิ่งดีๆแล้ว สุนทรพจน์ที่ออกไปจากปากของลาปอต้าหลายๆประโยค พุ่งทิ่มแทง นะใจดำของโจเซฟมาเรียบาโตเมลที่อยู่ในงาน ถ้าผมเป็นบาโตเมลนะผมคงนั่งแบบจิกแขนตัวเองอะเขิน นะคือแบบคงอารมณ์ประมาณว่าโอ้โห คือแบบ กูแบบ ทำอะไรลงไปวะเนี่ย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคงรู้สึกอารมณ์ประมาณนั้น นะครับก็เข้ามาพร้อมกับคณะกรรมการบริหาร 19 คน นะรวมกับลาปอต้าแล้วเนี่ยเป็น 20 ชีวิตครับ นี่คือเรียกว่าบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าทุกคนมีอำนาจในการออกสิทธิ์ออกเสียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องกีฬา แต่ลาปอต้าคือคนที่เคาะนะครับคือคนตัดสินใจทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง 6 ปีต่อจากนี้เราจะต้องฝากอนาคตของบาร์ซ่าเอาไว้กับชายคนนี้ครับ คนที่มีชื่อว่าโจนลาปอต้านะก็ขอให้ทำเต็มที่ นะครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง <laughs> นะอ่ะนี่คือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับที่เอามาให้ทุกท่านได้ติดตามกัน นะอ่ะทีนี้นอกเหนือจากเรื่อง งานแถลงที่เกิดขึ้นนะก็มีข่าวมาฝากด้วยว่าตอนนี้บาร์ซ่าอยู่ระหว่างการพูดคุยเพื่อต่อสัญญากับออสการ์มินเกซ่านะครับกองหลังดาวรุ่งเพิ่มเติมแล้วก็ได้รับการยืนยันจากฟาบริซิโอโรมาโน่ด้วยนะข่าวชื่อดังชาวอิตาลีนะว่าสัญญาฉบับใหม่เนี่ยของมินเกซ่าจะต่อเพิ่มอีกอย่างน้อย2ปี นะครับเพราะว่าสัญญากำลังจะหมดในซัมเมอร์นี้แล้ว นะฮะกำลังจะเป็น free agent แล้วแต่ว่าดูแล้วก็น่าจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปในระยะยาวเพราะว่าดูแล้วมี potential ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ จูเนียร์ฟีโป้ครับทาง DRO Sport นะบอกว่าบาร์ซ่าน่าจะทำการปล่อย ฟีโป้ออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้นะส่วนเรื่องของตัวแทนเนี่ยตอนนี้มีการเปิดเผยชื่อของอเลฮันโด บาลเดนะแบ็กซ้ายจากลามาเซียแล้วก็มีฮวนมิรันดานะครับที่ปล่อยไปให้กับเรอัลเบติสยืมตัวรวมไปถึง โคเซ่หลุยกายาแบ็กซ้ายกัปตันทีมบาเลนเซียด้วยนะที่บาร์ซ่าอาจจะเอาเข้ามาทดแทนถ้าเกิดว่าทำการปล่อยฟีโป้ออกไป นะครับอ่ะนี่ก็คือข่าวทั้งหมดพยายามควบคุมเวลานะให้อยู่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวเจอกันหน้าเพจละกันเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะถ้าเกิดว่ามีพูดผิดหรือว่า ปากลั่นอะไรเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ